แต่งงานกับฝรั่งสายเปย์ คิดว่าจะสบาย กลับต้องมาช่วยใช้หนี้ ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องคนหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องดีๆนะคะทุกคน แค่น้องเขามาเล่าให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับเอ่อสายฝอรุ่นหลังๆที่ยังไม่ได้แต่งงาน แล้วก็เจอฝรั่งสายเปย์น้องเขาบอกว่าน้องเขาอะเจอฝรั่งสายเปย์แฟนเขาเนี่ยเปย์มาก เอ่อน้องเขายื่นข้อเสนอว่า คือเขารู้จักกันมาหลายปีแล้วก็นี่จะแต่งงานกันฝรั่งนี่ก็รักน้องมากพอสมควรน้องบอกอย่างงี้เนาะ เขาบอกว่าเอ่อ น้องเขาก็ยื่นข้อเสนอน้องเขามีครอบครัวมีมีลูกมีพ่อมีแม่เนาะ เขาก็บอกคือพ่อแม่เขาลูกเขาเนี่ยที่อยู่ทางประเทศไทยเนี่ย ก็ใช้ชีวิตลำบาก คือก็มีบ้านอยู่ก็ไม่ได้บ้านดีอะไรนักหนา ก็บ้านกระต๊อบอะไรประมาณนี้ แล้วก็อยู่กันหลายคนน่ะ อืม อยู่กันหลายคนทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่อะไรประมาณนี้ ก็น้องเขาก็มีลูกเอ่อสามคน ลูกก็เยอะอยู่อะนะเออ แล้วตอนนี้ลูกก็ต้องเรียนหนังสือ ก็คือมีแฟนฝรั่งก็อยากจะให้ลูกมีชีวิตสบาย เอ่อฝรั่งเนี่ยก็ขอแต่งงาน น้องเขาก็ โอเคนะ โอเค เพราะเขาบอกว่าฝรั่งคนเนี้ยก็น้องเขาขอก็ให้นะ ขอเงินค่าเอ่อดูแลลูกค่าอะไรเงี้ยเพราะน้องฝรั่งก็ไปเยี่ยมน้องเขาที่เอ่อที่บ้านนอกที่ต่างจังหวัด ก็เห็นครอบครัวว่าน้องเขาอยู่ยังไง ลูกเขาอยู่ยังไงอะไรเงี้ย เสื้อผ้าไปโรงเรียนก็ดำๆเก่าๆอะไรเงี้ยก็สงสารเนาะก็ฝรั่งก็สงสาร ก็น้องเขาก็บอกเออเธอฉันก็อยากแต่งงานกับเธอนะ อืม แต่ ถ้าเกิดว่าฉันยังไม่ได้ปลูกบ้านใหม่ให้พ่อแม่แล้วก็ให้ลูกฉันอยู่เนี่ย ลูกฉันกับพ่อแม่ฉันยังอยู่แบบเนี้ย ฉันก็ทิ้งไปไม่ได้หรอกเพราะฉันน่ะสงสารพวกเขา เพราะฉันคือเสาหลักของครอบครัว ฝรั่งคนนี้ก็ด้วยความรักเมียไงเออ รักเมีย สั่งปลูกบ้านให้เมียเลย อืม ซื้อที่ดิน นะ คือว่าน้องเขาบอกว่าน้องเขาจนจริงๆเขาไม่ได้มีที่ดินเป็นของตัวเอง ก็คือก็อาศัยปลูกในที่ดินของญาติก็ตอนนี้ก็ฝรั่งก็ซื้อที่ดินให้ ปลูกบ้านให้ เพื่อน้องเขาจะได้แต่งงานมาอยู่กับเอ่อกับเขา แล้วก็ส่งเงินรายเดือนให้ ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ เพื่อให้ลูกได้ขับไปโรงเรียน ไม่ต้องแบบว่าเออเดินไกลอะไรประมาณนี้เขาบอกว่าเดินหลายกิโลเชียวกว่าจะไปถึงโรงเรียน อืมก็ประมาณนี้ ซื้อรถ ซาเล้ง ให้พ่อกับแม่ขับไปทำนา อืมขับไปทำนา ซื้อไร่ซื้อนาให้พร้อมก่อนที่จะแต่งงาน น้องก็คิดว่าโอ้ฉันก็ได้ฝรั่งรวยแล้วเนาะเออ ฝรั่งก็ให้ขนาดนี้ ขอก็ให้ ถ้าเธอจะแต่งงานกับฉันเธอต้องเออให้ให้ลูกให้พ่อแม่ฉันสบายก่อน แล้วฉันจะได้แต่งไปแต่งงานไปอยู่กับเธออย่างสบายใจ นี่เหตุผลของน้องเขาอืมในขณะที่เขาติดต่อกันทำบ้านทำอะไรฝรั่งเขาก็มานะ มาหามาเยี่ยมมาดูมาแลทุกอย่าง ก็คราวนี้ ก็แต่งงาน ลัดขั้นตอนไปถึงขั้นแต่งงานเสร็จเรียบร้อย ฝรั่งก็สารภาพ เธอ ฉันน่ะมีหนี้มีสินมากมาย ก็ที่ฉันให้เธอไปทั้งหมดอะ ฉันได้ไปกู้ธนาคารมา เราอะต้องทำงานช่วยกันใช้ ตอนนี้พ่อแม่เธอลูกเธอทุกคนอยู่ดีมีสุข ฉันเนี่ยกำลังลำบาก เราต้องช่วยกัน น้องก็เอ้า สรุปเธอยอมกู้เงินเพื่อไป เอ่อ ปลูกบ้านปลูกช่องให้ฉันซื้อที่นาให้พ่อให้แม่ เพื่อจะได้แต่งงานกับฉัน เขาบอกว่าใช่แล้ว ใช่แล้ว เขาไม่ได้เป็นคนมีเงินอะไร แต่เขาได้กู้หนี้ยืมสินทางเนี้ย เพื่อ เอ่อ ให้น้องเขาสบายใจ เพื่อจะได้แต่งงานมาอยู่ด้วยกัน ฉันทำเพื่อฉันจะได้อยู่กับเธอ สรุปแล้วน้องเขาก็เลยบอก อ้าว สรุปแล้วที่เขาให้เราเนี่ย เราก็ต้องมาช่วยเขาใช้หนี้ แต่น้องเขาก็ดีนะคะ น้องเขารับตรงนี้ได้ว่า เออ คือฝรั่งคนเนี้ยรักน้องเขาด้วยความจริงใจ อุตส่าห์กู้หนี้ยืมสินเพื่อไปปลูกบ้านเพื่อให้น้องเขาสบายใจเพื่อจะได้แต่งงานมาอยู่ที่นี่ แต่ในขณะที่แต่งงานอยู่ที่เนี่ย ฝรั่งก็ส่งรายเดือนให้กับลูกแล้วก็พ่อแม่นะ ไม่ได้ไม่ส่ง ส่งให้อยู่ แต่ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่เขาก็ส่งผู้หญิงคนนี้เรียนภาษาเรียนอะไร แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ทำงาน น้องคนนี้ก็ทำงาน ทำงานเสร็จ ก็ได้ช่วยกันใช้หนี้ ตอนนี้ผ่านไปหลายปี หนี้สินหมดแล้ว ก็ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตอย่างสบายมากๆ เวลาไปประเทศไทยก็รับพ่อรับแม่รับลูกมาอยู่โรงแรมด้วยกันพาไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้ เขาเป็นฝรั่งดีนะคะทุกคน เขาไม่ใช่เป็นฝรั่งไม่ดี เพียงแต่ว่าเขากู้หนี้ยืมสินไปปลูกบ้านปลูกช่องซื้อสร้างฐานะให้ครอบครัว แล้วก็เออทำให้เขาเป็นหนี้เป็นสินแล้วน้องมาที่นี่ก็คือต้องมาช่วยใช้หนี้ที่เขาทำให้เราเท่านั้นเอง ถามว่า เอออย่างนี้ฝรั่งสายเปย์อย่างเงี้ย เอาไหมสำหรับหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยถ้าเป็นหนูหนูไม่เอาเขาเขาแต่งงานมาแล้ว แล้วเขาก็เห็นถึงความจริงใจของฝรั่งคนนี้ไงคะทุกคนเขาเห็นว่าฝรั่งคนนี้จริงใจกับเขาขนาดนี้ไอ้การที่ช่วยใช้หนี้ถ้าเราสร้างเองสมมุติว่าเรามาเรามาอยู่เมืองนอกผัวเราไม่ได้ให้นะสมมติผัวเราไม่ได้ให้ผัวเราก็แค่ให้เรากินมีบ้านให้เราอยู่มีที่ให้เราอยู่เฉยๆแต่ว่าไม่ได้ให้เงินเราสร้างฐานะครอบครัวปลูกบ้านให้พ่อให้แม่หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องมาหาเอาเองไงฉะนั้นมันก็เหมือนแบบน้องเขาคิดอย่างนี้นะคิดว่าเท่ากับว่าผัวเนี่ยให้ทุกอย่างไปก่อนเหมือนเหมือนดาวไปก่อนน่ะแล้วน้องเขามาผ่อนทีหลังประมาณเนี้ยตอนนี้เขาก็ใช้หนี้ใช้สินกันหมดแล้วแล้วฝรั่งคนนี้ก็ดีมากๆเพราะว่ากลับไปประเทศไทยทีไรก็รับครอบครัวมาอยู่ด้วยพาครอบครัวไปเที่ยวตรงนั้นนี้จริงๆอะน้องเขาเป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนบ้านนอกเขาก็บอกว่าพี่หนูเป็นคนบ้านนอกเอออย่าหวังเลยว่าจะได้เห็นทะเลอะไรอย่างเงี้ยลูกเต้าหนูก็ไม่เคยเห็นพ่อแม่หนูก็ไม่เคยเห็นเกิดมาทั้งชาติก็ได้เห็นทุกอย่างพ่อแม่ที่ไม่เคยได้นั่งเครื่องบินก็ได้นั่งลูกเต้าได้นั่งเครื่องบินไปเที่ยวตรงนู้นตรงนี้คือพาเที่ยวทุกอย่างคือฝรั่งคนนี้ก็ถามว่าเป็นสายเปย์ไหมเปย์แต่ในระดับหนึ่งไอ้แต่ไอ้ที่เปย์เยอะๆน่ะเราก็ต้องมาช่วยใช้หนี้แต่อย่างไปเที่ยวกันอย่างที่ไปเที่ยวกันเออซื้อตั๋วเครื่องบินให้ครอบครัวไปเที่ยวกันอะไรกันเนี่ยคือฝรั่งคนนี้เขาไม่ได้ออกคนเดียวเพราะเขาก็ไม่ได้เออมีเงินเยอะแยะมากมายอยู่ที่ประเทศเขาเออค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอะไรเขาก็ออกอยู่แล้วน้องเขาทำงานก็คือช่วยใช้หนี้ที่เหลือก็สามารถช่วยกันส่งเสียครอบครัวอะไรเงี้ยคือเวลาไปเที่ยวก็ น้องเขาก็ช่วยบ้าง แต่ก็ไม่ทั้งหมดประมาณนั้น น้องเขาก็บอกว่าพี่หนูแต่งงานกับฝรั่งสายเปย์แต่กลับต้องมาช่วยใช้หนี้ หนี้สินอันที่เขามีนี่คือเขาสร้างให้ครอบครัวหนู หนูถึงไม่ได้รู้สึกอะไรว่า เฮ้ยทำไมฉันต้อง เอ่อ มาช่วยเธอใช้หนี้ เป็นหนี้สินที่เขาสร้างให้ครอบครัวหนู เป็นหนี้สินที่ทำให้ลูกหนูอยู่สบาย ทำให้พ่อแม่หนูมี มีบ้านอยู่ มีบ้านดีๆอยู่ มีที่ เอ่อ ทำมาหากิน ทั้งๆที่ทั้งชีวิตเราไม่เคยมีที่ของตัวเอง ที่ที่อยู่ก็ไปอาศัยญาติปลูกกระต๊อบอยู่ ไม่สามารถที่จะปลูกได้เป็นเรื่องเป็นราว เพราะว่าเป็นที่ของคนอื่นเขา ถ้าเขาขายหรืออะไรเราก็ต้องย้ายออกประมาณนั้น ก็เหมือนฝรั่งคนนี้มาให้ชีวิตหนู แต่ครั้งแรกเลยก่อนที่หนูจะมาเนี่ย หนูไม่ได้คิดแบบนี้ หนูคิดว่าแกรวย อืม หนูมาอยู่ที่เนี่ย เอ่อ หนูก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าหนูจะมาทำงาน แต่หนูไม่ได้คิดว่าหนูจะต้องมาช่วยแกใช้หนี้ และหนูก็ไม่ได้คิดว่าแกกู้หนี้ยืมสินเพื่อไปเปย์ให้หนู หนูคิดแต่ว่าหนูโชคดีเจอฝรั่งสายเปย์ ถึงจะไม่มากแต่ก็สำหรับหนูก็คือเยอะแยะมากมาย ถ้าหนูอยู่ประเทศไทย เอ่อ ห้าปี สิบปี หนูจะสร้างได้ขนาดนี้หรือเปล่า หนูก็ไม่รู้ ทุกวันนี้ครอบครัวหนูอยู่สบาย ตัวหนูเองก็ทำงาน แล้วก็ช่วยเขาใช้หนี้จนหมดสิ้นแล้วเรียบร้อย ฝรั่งคนนี้เขาก็ดีกับหนู หนูก็คือเราใช้ชีวิตครอบครัวที่ดีต่อกัน แล้วก็อนาคตหลังจากที่เขา เอ่อ เกษียณแล้ว เราคิดว่าเราจะไปซื้อบ้านที่ชายทะเลอยู่ด้วยกัน โดยที่เขาจะรับลูกหนูมาอยู่ด้วย แต่เมื่อถึงเวลานั้นลูกหนูอาจจะโตหมดแล้ว หรืออาจจะเรียนจบหมดแล้ว ก็แล้วแต่พวกเขา ก็หนูแค่อยากจะมาเล่าเรื่องดีๆของหนู เอ่อ ดีๆที่คิดหลงผิดว่าได้ฝรั่งสายเปย์ แต่จริงๆนะฝรั่งสายเปย์คนนี้เขากู้หนี้ยืมสินมา กลายเป็นว่าหนูก็แค่เจอฝรั่งสายเปย์ที่ว่าจิตใจดียอมกู้หนี้ยืมสินไปรับผิดชอบครอบครัวหนู ดูแลครอบครัวหนู เพื่อจะได้หนูมาแต่งงาน เมื่อแต่งงานเสร็จเขาบอกว่าเขาเป็นหนี้ หนูจะทำยังไง หนูก็อดใจไม่ได้ที่จะช่วยเขา เพราะเขาแสดงความจริงใจต่อหนู ทุกวันนี้เราอยู่กันอย่างมีความสุขมาก ก็อยากจะแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับน้องๆรุ่นหลังฟัง ว่าฝรั่งแบบนี้ก็มีมาแล้วก็จงคิดทำงาน อย่าไปคิดกอบโกยจากเขาอย่างเดียว เพราะว่าฝรั่งอ่ะเขาก็มีปัญหาเช่นกัน ฝรั่งเนี่ยถ้าเขามีรายได้เยอะเขาก็มีรายจ่ายเยอะเช่นกัน คนที่มีรายได้น้อยก็มีรายจ่ายน้อย คนที่มีรายได้เยอะก็มีรายจ่ายเยอะ ฉะนั้นเราอย่าเอาเรื่องของเราเนี่ยไปผูกไว้กับเขาว่าเขาต้องแบบนั้นและเขาต้องแบบนี้ คำว่าต้องต้องไม่มีสำหรับฝรั่ง คือถ้าเขาช่วยได้เขาช่วย แต่เราแต่งงานมากับเขา ถ้าเกิดว่าเราช่วยอะไรเขาได้ เราก็ช่วย ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ชีวิตครอบครัวก็จะราบรื่น ไม่มีปัญหาใดๆ สำหรับหนูนะ แฟนหนูไม่มีปัญหาอะไรกับหนูเลย แล้วก็ เอ่อ รักใคร่ปรองดองกันดี หนูจะกินอะไร จะใช้ชีวิตแบบไหน เอ่อ จะ เอ่อ ไปเที่ยวกับ เอ่อ เพื่อนเวลาที่ไป ไปประเทศไทย มีเพื่อนมาเยี่ยมหรือมีอะไร ต้อนรับอย่างดี ไม่มีปัญหาใดๆ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ ที่มาแชร์กัน ก็น้องเขาบอกว่า น้องเขาช่วยฝรั่งคนนี้ใช้หนี้มากโขอยู่ เพราะว่าก่อนจะมาสร้างฐานะให้ครอบครัวซะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน